คุณครูจะใช้แล็กซีน คุณครูจะใช้ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะคะเด็กๆ โลกนะคะ โลกนะคะจะหมุนทวนเข็มนาฬิกาแบบนี้นะคะ คุณครูก็จะเปิดไฟฉายค่ะ ส่องลงมาแบบนี้นะคะ ด้านที่เจอกับดวงอาทิตย์นะคะ เด็กๆ ดวงอาทิตย์ให้แสงสว่างก็จะเป็นช่วงเวลากลางวันนะคะ เอ๊ะ ประเทศไทยของเราอยู่ไหนนะเด็กๆ เมื่อสักครู่นี้เราดูไปแล้วใช่ไหมคะ เมื่อสักครู่นี้เราดูไปแล้วใช่ไหมคะว่าเหมือนด้ามขวานเลย นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะเด็กๆ ประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเวลากลางวันค่ะ เมื่อเจอพระอาทิตย์ ส่วนด้านที่ไม่เจอพระอาทิตย์นะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลากลางคืนค่ะเด็กๆ นี่ค่ะประเทศไทยเจอแล้วค่ะ ด้านนี้นะคะ เด็กๆที่เจอกับพระอาทิตย์ก็เป็นช่วงเวลากลางวัน ส่วนด้านหลังนี้นะคะ ไม่เจอพระอาทิตย์ก็เป็นช่วงเวลากลางคืนค่ะ เรารู้ว่าเวลากลางวันและเวลากลางคืนเกิดขึ้นได้อย่างไรแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าโลกหมุนรอบตัวเอง ระยะเวลาในการหมุนรอบตัวเองนะคะ ก็คือ 24 ชั่วโมงค่ะ นับเป็น 1 วัน แบ่งเป็นเวลากลางวัน 12 ชั่วโมง และเวลากลางคืน 12 ชั่วโมงนะคะ หากซีกโลกไหนหมุนเข้าหาดวงอาทิตย์ก็จะเป็นเวลากลางวัน และด้านที่อยู่ตรงข้ามก็จะเป็นเวลากลางคืนค่ะ เนื่องจากไม่ได้รับแสงแดดจากดวงอาทิตย์นะคะ เกิดเป็นเวลา เนื่องจากไม่ได้รับแสงแดดจากดวงอาทิตย์นะคะ โลกหมุนรอบตัวเอง หมุนเก่งหนึ่งรอบหนึ่งวัน เกิดเวลากลางวัน เพราะโลกหมุนรอบตัวเอง